ขอบพระคุณค่ะ สำหรับผลไม้ในวันพระที่พี่หญิงมอบให้นะคะ อ่ามาเลยปีใหม่มาปีใหม่มา นี่จะมีทั้งหมดด้วยกันสามเชือกนะคะ ปีใหม่จ้าจ้าก่อนลูก จ้าจ้า จ้า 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 อ่าไปต่อไปเป็นพี่แดงค่ะ ขอบคุณค่ะอ่ะขอจกหน่อยขอจกหน่อยอ่าไม่เป็นไรไป ต่อไปนะคะเป็นพี่แดงนะคะก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ อ่า ต่อไปเป็นพี่แดนนะคะอ่า พี่แดนมาพี่แดนมาจ้า นะ กราบขอบพระคุณครับขอบคุณครับ ก็ขอบคุณนะคะพี่หญิงสำหรับผลไม้ในวันพระนะครับอ่า โอเค ก็ขอให้คุณพระคุ้มครองนะคะร่ำร่ำรวยรวยนะคะเจริญในหน้าที่การงานและการเงินค่ะนะคะมีธุรกิจที่รุ่งเรืองก็กราบขอบพระคุณพี่หญิงมากๆนะคะสำหรับผลไม้ในวันพระค่ะนะคะ ก็ยอดคะแนนเกี่ยวกับเอ่อ มาอ่าอะไรนะดินนะคะที่จะโถมให้กับคุณยายก็ยอดคะแนนเข้ามาแล้วนะคะ หนึ่งพัน นะคะจะมีอ่า คุณพี่ทิพย์นะคะช่วยห้าร้อยคุณพี่ปาห้าร้อยนะคะส่วนต้นสับปะรดหนึ่งคันรถยังขาดสี่ร้อยคะแนนเดี๋ยวไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวแม่ควานเอาคะแนนส่วนตัวที่ไลฟ์สดนะคะ อ่าใส่เข้าไปให้ได้หนึ่งคันรถนะคะ ก็ตอนนี้ยอดคะแนนดินยังเหลืออีก หกพันเจ็ดร้อย นะคะก็กราบขอบพระคุณพี่หญิงมากๆนะคะ กราบขอบพระคุณค่ะขอบพระคุณค่ะ แชบๆเลยขอบคุณครับผม อืม อร่อยอร่อยเลยนะคะเช้านี้นะคะ อาหารสำหรับวันพระที่มอบให้กับเด็กๆนะคะ ร่ำรวยร่ำรวยค่ะ กราบขอบพระคุณพี่หญิงมากๆนะคะดูสิแซ่บเลย มาดูแดนใหญ่เลยนะ <laughs> อาแดนบอกว่าคุณยายกินทันผมไหมล่ะ คุณยายนะคะก็ฝากเมตตานะคะช้างทั้งสามเชือกนะคะคุณยายก็เอ่อ เศรษฐกิจไม่ดีนะคะก็ คะแนนไม่มีจ้างนะคะส่วนปีใหม่หมดสัญญาจ้างนะคะส่วนพี่แดงก็ หมดงานแห่นะคะช้างไม่มีงานนะคะหมดงานแห่แล้วก็ รับเป็นพ่อพันธุ์นะคะ ช่วงนี้ยังไม่มีงานก็อยู่บ้านกันไปก่อนประคับประคองกันไปก่อนนะคะ ฝากเมตตาน้องๆทั้งสามเชือกด้วยนะคะพี่แดงนะคะคุณยายดอกแก้วแล้วก็สาวปีใหม่นะคะ โอ้แป๊บเดียวหมดเกลี้ยงเลย แม่จัดให้เต็มคาราเบลเลยนะเนี่ย กราบขอบพระคุณพี่หญิงนะคะ